สวัสดีจ้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องจ๋าจ้าพาทำพาเลาะเด้อจ้า มื้อนี้จ๋าก็พาพี่น้องมาเลาะโคกก็ล่ะ มาไต่เห็ด ไต่เห็ดระโงกจ้า นี่ก็มาพ้อแล้วจ้า บ่าวต้าเป็นคนพ้อ ยืนเฝ้าถ่ายมาอัดวิดีโอนะจ้า มาลุ้นนำกันจ้าว่ามื้อนี้สิได้หลายบ่ แต่ก็มาพ้อแล้วมาเก็บนำกันเลยจ้า บ่ได้มีแค่นี้เด้อจ้า มีอีกอยู่ เห็ดระโงกขาวงามๆเลยจ้า อุ้ย คือเห็ดแห้งแท้ เลาตีนเพื่อความสวยงาม แต่ดอกงามๆเด้อพี่น้อง มีอีกอยู่เด้อจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีก จ้า หามาได้สักพักแล้วจ้ะ ไข่เห็ดระโงกขาว อุ้ย จิ้ม เอานิดเดียวเอง นี่ไข่หน่อยนึง แล้วก็นี่ อีกสองจุ่ม สวยๆเลยจ้ะ ตรงไหนคะ โอ้ หนึ่งไข่ โอ้ ไข่นี่แหม หมดยัง
น่าจะหมดแล้ว มาไหม
เอ้ย นี่ไง เธอเก็บมันเหยียบ เนี่ย เมื่อกี้เธอเอาตีนเหยียบไปตรงนี้อะแม่นบ่
เหยียบก็หิน
เว้ย ดอกบักใหญ่จ้ะ บ่าวตาบ่เห็น <laughs> นี่จ้ะ หมู่เห็ดระโงกขาวเมื่อกี้นี่ สวยๆเลยจ้ะ ไปหาต่อกันจ้า